ความในใจก่อนย้ายไปอยู่ต่างประเทศ นาวทิสานาฏเปิดใจถึงสร้อยนาคี ละครเรื่องสุดท้ายกับช่องเจ็ด ออกอากาศมาให้ชมความปังตั้งแต่ตอนแรกและเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ สำหรับละครฟอร์มยักษ์อย่างสร้อยนาคีที่ร่วมสองปีกว่าได้ออกอากาศ ละครถูกจับตาจากบ้านช่องเจ็ด เอช ดี ที่นางเอกสาวได้ นาวทิสานาฏสอนศึกมาประชันฝีมือกับพระเอกรุ่นน้องดาวรุ่งอย่างบิววรพลจิตตโกศลรวมกับอีกหนึ่งนางเอกการ์ตูนณัชชาบุญปองแถมยังมีทัพคนบันเทิงมากฝีมือคับคั่งในเรื่องราวความรักของคนและพญานาคจนกลายเป็นคติสอนใจคมชัดลึกบันเทิงได้สัมภาษณ์พิเศษกับนาวทิสานาฏที่เจ้าตัวเปิดใจว่าละครเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายก่อนเธอไปใช้ชีวิตต่างประเทศ นาวทิสานาฏเล่าถึงการทำงานละครสร้อยนาคีว่าความท้าทายของเธอในละครเรื่องนี้นั้นคือความยากที่ต้องมีสมาธิเล่นกับหลากหลายคนและซีนดราม่าหนักมากหนูจะหนักตรงที่ว่าหนูเล่นเป็นผีเวลาที่เราเข้าฉากกับใครคือเราต้องวาร์ปไปและการที่วาร์ปนั้นถ้านักแสดงเขาเล่นอยู่เขาจะ cut และทุกคนต้องนิ่งเพื่อให้หนูต้องเข้าไปอยู่ที่ blocking นั้นและก็ ห้า สี่ สาม สอง และทุกคนเล่นต่อแล้วหนูก็ปิ๊งมาแล้วถ้าซีนนั้นต้องดราม่าต้องร้องไห้หนูต้องคุมอารมณ์ไว้ก่อนด้านนอกแล้ว ห้า สี่ สาม สอง cut ปุ๊บหนูวิ่งเข้าไปหนูต้องร้องไห้เล่นเลยอันนี้มันเป็นความยากของหนูมันเป็นเทคนิคในการถ่ายทำจริงๆหนูสามารถแบบว่าพี่คะหนูขอทำอารมณ์ก่อนอะไรแบบนี้อันนั้นมันใช้กับการถ่ายเราคนเดียวแต่อันนี้เราต้องเล่นร่วมกับนักแสดงท่านอื่นที่เขาเล่นกันไปแล้วเราไม่สามารถที่จะบอกว่าขอทำอารมณ์ก่อนแบบนั้นไม่ได้ต้องมีสมาธิกับตนเองเราต้องเห็นใจคนที่เขาเล่นอยู่ตรงนั้นด้วยใช่ค่ะเป็นเรื่องสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก็เหมือนว่าอยากไปหาประสบการณ์ให้กับตนเองใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์หนูอยู่ว่างไม่ค่อยได้เลยตัดสินใจฉันไปเรียนดีกว่าอยากได้ภาษาแบบจริงๆจังๆเลย plan ไว้หลังสงกรานต์คอร์สยาวจะมีสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีหนูก็ลองไปอยู่สักระยะหนึ่งก่อนอันนี้หนูไม่ได้อยากบอกช่วงเวลาที่แน่นอนเดี๋ยวแบบเผื่อไปแล้วอยู่ยาวไปแล้วกลับมาก่อนอะไรแบบนี้หนูขอลองไปดูก่อนว่าจะอะไรยังไงแค่อยากได้ประสบการณ์อยากลองไปใช้ชีวิตแบบคนไม่รู้จักเราเท่าไหร่อยากใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาทั่วไปอยู่ที่ไทยยังมีภาพจำว่าเราคือดาราแค่อยากลองดูหนูสัญญากับพี่ๆแฟนคลับว่าถ้าไปอยู่โน่นจะไลฟ์สดคุยกันกลับมาจากเรียนก็อยากลองอะไรใหม่ๆดูหนูชอบเล่นหนังนะอยากเล่นหนังรู้สึกว่าเป็นชีวิตจริงดูชอบหนังที่ไม่ต้องประดิษฐ์เยอะมีความจริงความเรียวสัญญากับช่องยังมีอยู่อีกประมาณสองปี